สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง FAY NWK เหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิว ตะกร้า แบบกระเป๋านะคะทุกคน แบบนี้เป็นแบบใหม่ยังไม่เคยเอามาลงเลยนะคะ แบบนี้นะคะ นี่มันใหม่สำหรับช่องเรามากเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เราจะมีสีแดง สีเขียวนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นก้นไม้ไผ่นะคะ นี่ ก้นไม้ไผ่ เป็นแบบกระเป๋า ใบก็จะเล็ก เป็นทรงกระเป๋าใบจะเล็กกว่าตะกร้านะคะ แบบนี้คือแบบกระเป๋า แบบนี้คือแบบตะกร้าแบบฝาปิดนะคะทุกคนนี่ แบบนี้จะเป็นตะกร้าแบบมีฝาปิดนะคะ นี่ มีฝาปิดแบบนี้ ส่วนแบบนี้จะเป็นแบบกระเป๋าถือ ทำออกมาแล้วก็จะน่ารักนิดนึง ปกติจะมีผ้าด้วยนะคะทุกคน บางใหม่สำหรับช่องเราเท่านั้น <laughs> ร้านอื่นก็อาจจะมี ร้านอื่นอาจจะมีแล้ว แต่ว่าร้านเราเพิ่งมีนะคะทุกคน เพิ่งที่จะเอามานะคะตอนนี้ นี่แบบนี้ เป็นแบบใหม่ๆเลย อันนี้สำหรับใส่ของเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักนะคะ เป็นแบบตะกร้าแบบทรงกระเป๋า ตะกร้าทรงกระเป๋านะคะนี่ แบบนี้นะคะ อันนี้จะน่ารักหน่อย น่ารักนิดนึง น่ารักอ่ะ นี่สำหรับลูกค้าหรือว่า FC ช่อง FAY ทุกคนนะคะ ถ้าสนใจก็ทำไม ลูกค้าที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ว่าเป็นแบบไหน ขายยังไง สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากให้เรา ทำลายอะไรให้ดู สามารถ คอมเมนต์หรือว่าจะทัก แอดไลน์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะว่าอยากให้ทำลายนี้ให้ดูหน่อย อยากให้ ช่องเรา ทำลายอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ตอนนี้ ในห้องนี้ ร้อนมากนะคะทุกคน ฝนตก แล้วมันก็หยุดไปแล้ว แล้วมันก็ร้อนมาก สำหรับ FC ทุกท่าน ถ้าเกิดว่า ทางไหนเป็นยังไง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ น้ำท่วมกันหรือเปล่าเอ่ย เป็นแบบไหน FC ทางระยอง ตอนนั้นน้ำท่วม ไม่ทราบว่าตอนนี้ยังท่วมอยู่หรือเปล่านะคะ เป็นกำลังใจให้กันทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะขอ จบคลิปรีวิวตะกร้าแบบกระเป๋าไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง FAY ของเรามาโดยตลอดด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา